UX Writing และ Copy Writing แตกต่างกันยังไง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ five Minutes UX UI Podcast Podcast ดีๆ ที่จะพาทุกคนไปรู้จักเรื่องของ UX UI ง่ายๆภายใน ห้า นาที แล้วก็พบกับผมเช่นเดิมนะครับ กิจใจน้อย ชิป Managing Director ของ UpSkill UX ในสายงาน UX เราโตขึ้นเรื่อยๆ นะครับ เราจะเห็นว่าเฮ้ยมันมีนอกจากการดีไซน์ การทำ user research หรือการ testing มันยังมีเรื่องของการปรับรูปแบบของคำ การ writing คำ เขียนคำเข้าไปในตัวงานนะครับ ให้คนเนี่ยเขา complete งานต่างๆนะครับ หรือว่า complete task ที่เราต้องการให้ให้ user ได้ทำนะครับก็คือ UX Writing นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักเรื่องของว่าเอ้ย UX Writing กับ Copy Writing เนี่ยแตกต่างกันยังไงนะครับ ข้อมูลนี้จะเป็นข้อมูลของอาจากคุณบาเซนนะครับ ที่แยกความแตกต่างไว้นะครับ ซึ่งผมก็คิดว่ามันมันค่อนข้างชัดเจนแล้วเราก็อาจจะเห็นภาพมากขึ้น เราไปดูกันครับว่า UX Writing กับ Copy Writing แตกต่างกัน เราไปดูกันครับว่า UX Writing กับ Copy Writing เนี่ยแตกต่างกันยังไง ข้อที่หนึ่งครับ UX Writing เนี่ยเรามองในมุมมองของการเขียนนะครับคำหรืออประโยคต่างๆ เพื่อให้ user เนี่ยได้ complete task นะครับใน product หรือใน digital product ต่างๆนะครับ แต่ copywriting เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ใน part ของงาน marketing หรือสื่อโฆษณานะครับ เขาก็จะเขียนเรื่องของงานโฆษณาหรือประชาสัมพันธ์ต่างๆ ข้อที่สองครับ UX Writing เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ Product Team นะครับ หรือว่า Design Team หรือ UX Design Team ก็ได้นะครับ ส่วน Copywriting นะครับ จะอยู่ในทีม Marketing ข้อที่สามครับ UX Writing นะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะได้เขียนนะครับ สิ่งที่เป็นแบบไมโครก็แล้วกัน micro word หรือ micro sentence ต่างๆนะครับ ที่อยู่ใน Product อย่างเช่น เฮ้ยคำของปุ่มนะครับ notification ควรจะเป็นยังไง ฟอร์มต่างๆ หรือว่า error state ต่างๆ นะครับ ส่วน copywriting เนี่ย goal หลักๆ ของการเขียนของเขาอ่ะ จะอยู่ที่ว่าเขาจะต้องประดิษฐ์ประดำคำต่างๆ เพื่อให้ช่วยดึงดูดนะครับ ลูกค้าหรือโปรโมท Product ให้ให้ดีขึ้น ข้อที่สี่ครับ UX Writing เนี่ยส่วนใหญ่ทำงานเป็นทีมนะครับ เราไม่ได้แค่แบบเขาไม่ได้แค่ อาจจะต้องแบบเขียนคำอย่างเดียวนะครับ อาจจะต้องเอ้ยไป involve นะครับ แม้กระทั่งใน phase ของเอ้ยการทำดีไซน์ในช่วงของ research นะครับเรื่องของการดีไซน์ช่วงของการ test หรือเรื่องของการ dev นะครับ เพื่อส่งข้อมูลต่อนะฮะให้ให้กับทีมอื่นๆนะครับ ส่วน copywriting นะครับ ส่วนใหญ่ก็อาจจะเอ้ยใช้การทำงานที่สามารถทำงานคนเดียวได้นะครับ โดยไม่ต้องไปอิงข้อมูลของคนอื่นเนาะ อาจจะเป็นแบบเอ้ยคิดโฆษณาเขียนโฆษณาขึ้นมานะครับ เขียนคำประชาสัมพันธ์ขึ้นมานะครับ โดยส่วนใหญ่แล้ว copywriting เนี่ยก็จะ report คำพวกนี้ไปให้ marketing approve กันอีกทีนะครับ ทุกคนน่าจะเห็นความแตกต่างมากขึ้นนะครับ ในมุมของ UX Writing กับ Copy Writing ตัวนี้ครับจริงๆเป็นส่วนหนึ่งเฉยๆ ที่เราพยายามแยกให้เขาเห็นให้ให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ ว่า UX Writing กับ Copy Writing แตกต่างกันยังไงสำหรับใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ หรืออยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับ คิดเห็นไม่เหมือนกันนะครับ สามารถติดต่อได้ในแฟนเพจ UpSkill UX ได้เลยนะครับ หวังว่า Podcast นี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ วันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ